สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเสนอ โครงการประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน
เชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจ
อีบินแปะแปะ แปะจะไปไหนครับ
พวกก็กลับล่างวัวดิว่าพอดีว่ามาซื้อปลั๊กพ่วงอังใหม่ อังเก่าอ่ะหนูมันกัดสายถลอกหมดเลยอ่ะผมก็กลัวไฟลุกอ่ะ
งั้นเอางี้แล้วกันแปะเดี๋ยวแปะขึ้นรถผมเดี๋ยวผมไปส่งเอง
อุ๊บะนี่เป็นคงลีแล้วมีน้ำใจกับเข้าเมืองกังเลย
เดี๋ยวแปะนี่แปะพูดอย่างนี้แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยโรคนี้เลวไม่ดีผมเห็นว่าเป็นแปะนะเนี่ย
ถ้าทำไมถ้าลือไม่เห็นว่าเป็นว่าลือจะทำไม
ก็จะคิดตาไง
ทำไม่อย่างนะถ้าลือไปที่ร้านว่าเมื่อไหร่นะกาแฟว่าเนี่ยจะไม่มีเป็นของแถมให้ลืออีกแล้ว
ถ้างั้นไม่ต้องแล้วล่ะแปะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิงั้นจะเจ้ากันไงแล้ว
พูดเล่น
เจ้ากันเอาไป
โวชาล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 าแปะแปะแปะ ชาดำเย็นหนึ่งแล้วก็ขนมปังปิ้งหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อแหมอารมณ์ดีจริงนะลือนี่งั้นลือนั่งหลังลาไปก่อนนะรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงเอามา
จ้าป้า
ปิ้งขนมปังได้หนึ่งแพง
แป๊บนึงนะ
ชาดำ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 ตามนั้นนะแปะ
ตามร่างอะไรของลือวะเออยี่ว่าคิดตังค์หรือเพิ่มเนี่ยที่ลือมาส่งว่า
ไอ้ยาเนี่ยแปะยังไม่ลืมเรื่องนี้อีกเหรอ แหม แปะเนี่ย กินอะไรไม่ไหม้เลยนี่ก้อยได้กินอะไรปะ
อะไรไม่
แปะ แกทำกาแฟรสใหม่หรือยังไง กินอย่างกับพลาสติกไหม
อาแปะครับขออนุญาตดูในบ้านหน่อยนะครับ โอ้โห
อะไรครับ
โอ้โหนี่อาแปะครับทำไมใช้เต้ารับกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะขนาดนี้นะครับ
ก็ปกติ
นี่ไงมีไหมอยู่นึงเนี่ย
ไปเดี๋ยวอ่ะ
ใจเย็นครับอาแปะใจเย็นครับ ผมถอดปลั๊กออกแล้วฮะ
ทำไมถึงไม่อย่างนี้คะ
อ๋อหมวยรู้แล้วแหละแต่เป็นเพราะเราอ่ะขับเสียบปลั๊กเยอะขนาดเนี้ยมันทำให้ทำงานเกินกำลังไงมันก็เลยเกิดการไหม้ขึ้นมา
อย่างที่น้องหมวยพูดมานี่ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าเต้ารับแบบนี้นะครับจะมีตัวตัดกระแสไฟที่เราเรียกกันว่าฟิวส์หรือว่า
โอ้ครับ
circuit breaker จะคอยทำหน้าที่ในการตัดกระแสไฟหากเรามีการใช้กระแสไฟมากเกินกำลังของเครื่องรับนี่นะครับมันก็จะตัดทันทีเลยแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะ
โอ้ครับ
แล้ว
มันเป็นไงฮะ
ไม่ดีฮะ
สาเหตุมันมาจากอะไรอะคะ
มาจากได้หลายสาเหตุครับน้องก้อยครับในกรณีของอาแปะนี่นะครับ
ครับ
น่าจะเกิดขึ้นจากการที่ เห็นไหมฮะ
ครับ
ปลั๊กหลวมเมื่อปลั๊กหลวมเสร็จแล้วอาจจะเกิดการ spark เมื่อเกิดการ spark มีความร้อนเกิดขึ้นอาจจะก่อให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ
ฮะโอ้ไฟไหม้เหรอ
ก็คืออีกอย่างนะเรื่องมาตรฐานของการผลิตเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้ามาใช้เนี่ยเราก็ต้องตรวจดูว่ามีมาตรฐานมอกรับรองไว้หรือเปล่า
อาแปะครับอาแปะห้ามเอาเต้ารับนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานมาใช้โดยเด็ดขาดนะครับแล้วถ้าเกิดอาแปะต้องการที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆและเปิดใช้งานในคราวเดียวกันเนี่ยควรจะกระจายไปเสียบในแต่ละจุดนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเต้ารับก็ดีเต้าเสียบก็ดีนะครับหากเมื่อเรานำมาใช้แล้วเนี่ยจะต้องคอยตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าเสียบแล้วไม่หลวมถ้าเต้ารับไม่ดีเกิดการเสียบขึ้นมาแล้วมันหลวมอาจจะก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรทำให้ไฟไหม้บ้านได้นะครับ
ว่าไฟไหม้บ้านนี้ ก็ต้องขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยนะครับที่ให้คำแนะนำในเรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะครับขอบคุณหัวหน้าจริงๆครับ
ไม่เป็นไรครับ
อาแปะครับ ถ้าหากว่าเกิดไฟไหม้บ้านอาแปะจริงๆเนี่ย อาแปะให้น้องหมวยไป
หรืออย่ามายุ่งกับหลังสาวเวอร์เลยครับไม่งั้นหรือจะลงพัดเอาเท้าตีหัวหมา
โคตรแรงโอ้โหอาแปะใจเย็น
ไม่เป็นไรครับแต่ถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับพวกเราโชคดีมากๆเลยที่เราสามารถแก้ไขได้ทันนะครับและถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับสามารถติดต่อที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับง่ายๆครับโทรมา199ครับ
199ครับ
ได้ครับ
อย่างหานกล้า
อัคคีภัยสาธารณภัยเรียกใช้
แม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้ากล้าสู้ไปอุทิศตนอย่างแน่วแน่มุ่งมั่นแก้ต้นเหตุภัยบุกบันฝ่าฟันไปเสี่ยงเพียงใด
199